สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้าน กับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงศ์อักษร ยังเกาะติดกันว่าด้วยเรื่องของการฟอร์ม รัฐบาลอนุทินสองครับ ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำดึงสรรพกำลังมาอยู่ที่ สองเก้าห้า เสียง และกำลังคุยอยู่กับพรรคกล้าธรรมแต่การจัดสรรพกำลังของพรรคภูมิใจไทยรอบนี้เจอกับดักเรื่องหนึ่งครับ บ้านใหญ่ล้นรัฐบาลเลยครับ
เขาบอกชัยชนะหนึ่งเก้าสามของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อ่า ครับ
ส่วนหนึ่งมาแล้วมาจากใช้กลยุทธ์คล้ายๆไทยรักไทยเมื่อปีสี่สี่เมื่อปีสี่แปดคือดึงบ้านใหญ่มาครั้งนี้บอกบ้านใหญ่ ที่เข้ามาภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ย แปดสิบหกตระกูล แปดสิบหกตระกูลคือใหญ่มากแต่เมื่อแปดสิบหกตระกูลเนี่ย
เออ
โควต้ารัฐมนตรีเนี่ยมีจำกัดเข้ามาเยอะเนี่ยเขาบอกโควต้าครั้งนี้
อืม
สิบสสเท่ากับหนึ่งรัฐมนตรีฮะ สิบสสหนึ่งรัฐมนตรี
คิดดูนะสิบสสเท่ากับหนึ่งรัฐมนตรีก็เทียบเท่ากับพูดง่ายๆ
โอ้โห
รัฐบาลต้องตกประมาณสามร้อยห้าสิบอ่ะ
และพอคำนวณแล้วเนี่ย
แน่นปึ๊กเลย อืม
คำนวณแล้วเนี่ยเอ่อเอานี้ยังไม่มีกล้าทำเข้ามานะต้องลุ้นกล้าทำเข้ามาแบบไหนถ้าเข้ามาผู้กองได้เป็นไม่ได้เป็นแต่แล้วแต่นะฮะแค่สองเก้าห้าเนี่ยสองเก้าห้าเนี่ยสิบต่อหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับ
ภูมิใจไทยจะมีที่นั่งเก้าอี้นะไม่นับนายกรัฐมนตรีนะ
อ่า
สิบเก้าตำแหน่ง
สิบเก้า
สิบเก้าตำแหน่งสิบเก้าตำแหน่งเนี่ยโดนหั่นไปแล้วสาม
อ่า
เอกนิติสุปจีศรีศักดิ์และอาจจะมีท่านรองท่านรองท่านรองนายกบวรศักดิ์อีกสี่แล้วเพราะฉะนั้นสิบเก้าเนี่ยหายไปเยอะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาดูว่า
โอ้โห
ในจำนวนสิบเก้าที่มีอยู่เนี่ย
อ่า
บ้านใหญ่เขาจัดสรรยังไง ส่วนฝั่งเพื่อไทยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เก้าอี้
แน่นอนตัวเลขประมาณนี้ครับ
อาจจะ ว่าการว่าการสี่ช่วยสี่อะไรเนี่ยประมาณนี้นะฮะ
อืม
เจ็ดถึงแปด
อืม
ก็มาดู กระทรวงที่ภูมิใจไทยคิดว่าเป็นเต็งที่อยากได้ก่อนนะ
อ่าอ่า
แน่นอนเวลาเจรจาจะตั้งคอรมอเขาต้องเบ็ดเขาต้องดีลกัน
ครับ
เราต้องแลกเปลี่ยนกันถ้าคุณเอานี้แล้วอันนี้อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ถามว่ากระทรวงอะไรที่ณวันนี้
อ่า
ภูมิใจไทยอยากได้เพื่อขับเคลื่อนตามแนวนโยบายที่ท่านนายกได้วางเอาไว้แน่นอนกลาโหมฮะแนวโน้มคือท่านนายกอนุทินควบครับ
ควบครับ
กระทรวงการคลัง
เพราะ ส่งมอบความเข้มแข็งจากนายกลงไปกำกับดูแลด้านความมั่นคง
เออ
ต่อมา
กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังแน่นอนอยู่แล้วครับตอนนี้เอกนิติซุปเปอร์เอก
อ่า
อ่า
ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังและควบรองนายก
ครับ ต่างประเทศ
ครับ
ซุปเปอร์เสียศักดิ์
อืมเป็นรองนายกด้วย
พาณิชย์ชัดเจนที่สุดซุปเปอร์จี
ซุปเปอร์จี อาจจะต้องกำกับทั้งพาณิชย์และก็กำกับกระทรวงเกษตรด้วยครับ
อ่า
พลังงาน
พลังงานตอนนี้รอลุ้นอยู่ครับพลังงานเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งนะครับที่ดูแลเรื่อง ปากท้องทางเศรษฐกิจ
อืม
และเขาบอกว่าพลังงานเนี่ยเป็นแก้วสารพัดนึกครับ
อรรถพลยังอยู่ไหม
ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือไม่
อ่ะ
อ่ะ
เกษตร
เกษตรตอนนี้เดิมทีกล้าทำครับตอนนี้เขาบอกว่าคุยกันตกลงกันเรียบร้อยกับเพื่อไทยครับ
ครับ
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนี้นโยบายชัดเจนของพรรคกล้าธรรมคือเรื่องปฏิรูปที่ดินเรื่องสปกเรื่องอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่กระทรวงเกษตรเนี่ยมันจะกระทบกับอ่าเสียงพรรคกล้าธรรมในการทำงานของพรรคกล้าธรรม
คือเพราะว่าเราเอาเอาใจไปผูกว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไงครับถึงคิดมากแต่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเป็นสถาบันของทางการเมืองที่เรียกว่าพรรคการเมืองเนี่ยเราสามารถขับเคลื่อนได้อยู่ตลอดเวลานะครับผมอยู่ผมอยู่รัฐบาลในช่วงระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาผมก็เคยเป็นฝ่ายค้านนะ และทำได้ดีด้วยนะ
ดี เอส
โอ้
ดี เอส เนี่ยก็อาจจะเป็นได้ที่จะ ให้เพื่อไทย
อ่า
ดอกจันไว้ก่อน
ครับ
อุตสาหกรรมก็เหมือนกัน
แน่นอนครับ
เป็นไร
ต้องปล่อยครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาโยนหินถามทางกันในพรรคเพื่อไทยว่าสสุริยะ
ต้องปล่อย
ซึ่งส่งทีม
ครับ
พร้อมกันสามเก้าอี้เนี่ยจะขอจองครับ
เออทรัพยากรแน่นอนครับท่าน
โอ้
รองสุชาติชมกลิ่นฮะ เคยทำมาแล้ว สี่ห้า เดือนที่แล้วน่าจะ
ครับ
follow ต่อ
อืม
นะ กรมทรัพยากรคมนาคมเนี่ยโอ้ของรักของหวงของ
อ๋ออ๋อของรักของหวง
ของท่านพิพัฒน์เลยอ่ะ
ใช่
เพราะแล้วก็ภาคใต้เนี่ยสสใต้มาได้ทะลุเป้าฮะ
อืม ใช่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดก็เยอะโอเค
อืม
มาไทยแน่นอนนะ
มหาดไทย
อันนี้
อยู่ในมือครับ
มาไทยผมว่าผมว่า
รอลุ้นครับ
บุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
ผมก็ว่าบุรีรัมย์ครับ
นายกไม่ได้นั่งแต่ว่าบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
ยุ
ยุติธรรม
ยุติธรรมไม่ปล่อยครับ
อ่าใครนะ
เพราะรอบที่แล้วรู้แล้วว่ากระบวนการยุติธรรมและมีอำนาจแฝงอยู่ที่ ดี เอส ไอ นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่อยู่กับเรื่องของความมั่นคง
นี่เรายังไม่ใส่อีกกระทรวงนะที่เขาบอกว่าฝั่งอุทัยเขาจะจองอ่ะซาบิดาท่องเที่ยวไง
อืม ท่องเที่ยวครับ
โอ้โห
ยี่สิบบ้านใหญ่
ชิงโชคหมวยลำตี
นะครับกำลังลุ้นกันอยู่ครับและยุ่งมากครับรอบนี้
ครับ
ในแง่ของการจัดสรร ถามว่าไตรสรณคม ที่ศรีสะเกษเป็นไง
เออต้องเริ่มแบบนี้ก่อนต้องคัดที่น้ำเงินเลือดแท้เก้าอี้รัฐมนตรีไม่ต่ำกว่ายี่สิบซุ้มก่อน
อ่า อ่า
น้ำเงินรุ่นดั้งเดิมสายตรงครูใหญ่โกเกียชาดานปินทรตระกูลดังภาคกลางภาคตะวันออกลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
อ่า
เอ่อภูมิใจไทยพลัดนะ
อืม
รอเจจานุทินธรรมนัสอันนี้ก็ว่าไปนะ
อืม ครับ
ถ้าธรรมนัสมาแล้วกล้าทำมาสามห้าห้าเนี่ย
เดี๋ยวก็อ่าสามห้าค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน นะ
นะอ่าต่อมา
มีปัญหาแต่แต่สามห้าห้าจะมีปัญหาเรื่องการจัดสรรเพราะ สาเหตุหนึ่งที่การเจรจากล้าทำไม่คืบหน้าเนื่องจากโควต้าเนี่ยมีจำกัด
ผมว่าประเด็นหนึ่ง
ครับ
ที่น่าจะ เป็นโจทย์ใหญ่เกาหัวเลยแหละ
คือคืออะไร
เลือดน้ำเงินแท้ กับน้ำเงินมาพึ่งชายคาครับ
เขาเรียกว่าน้ำเงินแท้กับน้ำเงินพลัดเหรอ
น้ำเงินพลัด น้ำเงินพลัดถ้าพลัดคือพลัดถิ่นเข้ามานะ
ใช่ใช่
มันถึงมาเอ็กกันอย่าลืมนะครับกลุ่ม สุพรรณบุรีไอ้นี่น้ำเงิน มาร่วมชายคาเห็นไหม
เออเออ
กลุ่มของสุชาติชมกลิ่นเอกนัฏพร้อมพันธ์
ครับ
น้ำเงินมาร่วมชายคา
อ่า
พี่วีเห็นภาพนะ
ครับ
ต่อมาศักดาวิเชียรศิลป์กับทีมนี่แดงมาร่วมชายคาน้ำเงิน
อ่ามีเยอะ
ต้องจัดสรรคนเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ
และแน่นอนมารู้สึกว่าไอ้ผู้นำจิตวิญญาณบอกว่าห้ามมีซุ้มห้ามมีก๊กแต่เอามาดู
อ่า
มาดูเริ่มจากนี้ก่อนมาจากบ้านใหญ่ในกลุ่มสายตรงบุรีรัมย์ก่อนซุ้มบึงกาฬพี่โอ
ซุ้มบึงกาฬนี่นี่คือสายเลือดแท้เป็นเพื่อนร่วมสวนกุหลาบจากกับครูใหญ่ครับ
ครับ
ทรงศักดิ์ทองศรีทำยอดทะลุเป้าครับ
เก้าคนได้ลุ้นอีกแล้วครับทรงศักดิ์ทองศรี
เอางี้นะทรงศักดิ์ทองศรีถ้าไม่คว้าเก้าอี้นะผมว่า ลุ้นทำงานสภาครับ
เหรอขนาดนั้นนะ
อ่า
เก้าเก้าเก้าอี้เนี่ยไม่ธรรมดา
พี่วีขยับทรงศักดิ์ทองศรีคนเดียว ชัยชนกขึ้นเลยครับ
<laughs> นี่ขีดถูกได้เลย
เออ
ซุ้มเมืองช้าง
ซุ้มเมืองช้างนะครับ
เออ
ปกรณ์มุ่งเจริญพรนำทีมชนะสุรินทร์ยก จังหวัดครับ
อยู่ในมีแปดสส
พูดง่ายๆกลุ่มนี้ได้รับการตอบแทนครับ
โอ้จำชื่อนี้เลยนะปกรณ์มุ่งเจริญพร
อืม ครับ
มาซุ้มชายแดนนี่อันแรกเลยศรีสะเกษ
โอ้ไตรสรณกุล
ไตรสรณกุลเป็นยังไงล่ะ
ทีมศรีสะเกษได้เก้าอี้แน่นอนครับ
เออเอออ่ะซุ้มเจ๊รวยล่ะสุขสำรวย
อ่า สุขสำรวยเจอมรสุมหลายหลายดอกแต่เข้มแข็งครับ
ครับ
และ เป็น ไดโวพญานาค
เออ
ปล่อยน้ำชุ่มฉ่ำในภาคอีสาน อ่าเป็น
ซุ้มดอกซุ้ม
เป็นคู่แข่งของมนพรนะผมบอกให้
ซุ้มเมืองดอกบัวเนี่ยเอามาได้สี่สส
อันนี้ แนนก็เพิ่งเข้ามาแต่ดำรงตำแหน่งอยู่
มีบทบาทนะ
มีบทบาท
มีบทบาทไอ้นี่ก็ต้องบอกว่าสายตรงบุรีรัมย์นะ
อ่า อ่า
อ่ะยังมีสายตรงบุรีรัมย์ยังมีอีกไหม
ทีนี้ นี่
สารคาม
ซุ้มสารคามโชคชัยวัฒนากรครับอันนี้คว้าสสมาห้าคนครับ
โอ้นี่ อืม
มหาสารคาม
ครับ
พูดง่ายๆแดงหงอยแล้วกันนะอ่า
<laughs> ซุ้มเมืองย่าโม
ซุ้มเมืองย่าโมเดิมทีเมืองย่าโมแตกเป็นแผงๆค่ายๆ นะครับตอนนี้หัวหน้าทีมประเสริฐพร้อมกับพลพีเนี่ยจะแบ่งปันกันยังไง
อ๋อประเสริฐไหน
ไอ้ไอ้ ทีมทีมคุณประเสริฐ ประเสริฐไหนก็คือทีมของคุณสว
อ๋อโอเค
อ่า
ซุ้มเทพสถิต
ไอ้นี่กลุ่มตระกูลแทนทรัพย์ชัยภูมิ
แทนทรัพย์ โอ้นี่ก็เข้ามา
มาทั้งพ่อทั้งลูก
เข้าหมดเพิ่งเข้านะ ทั้งพ่อทั้งลูกก็นะ
<laughs> ทั้งพ่อทั้งลูกอ่า
สำริดแทนทรัพย์เนี่ย
อ่า
ซุ้ม เมืองหมอแคน
นี่
<laughs> ขอนแก่น
พงศกรอันนพพรครับย้ายค่ายครับจากเพื่อไทยมาอยู่ซุ้มภูมิใจไทย
โอ้นี่ นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะ
ใช่
และซุ้มที่กลับครั้งนี้กลับมาชนะ
เออ
ครั้งที่แล้วแพ้ราบคาบเนี่ยซุ้มสายแสงสุประชัยโพสุข
นี่
นี่
ส่งลูกสาวและดึงสสเข้าเขตนครพนมได้สองคน
เออ
นี่
เขาบอกว่า
กลุ่มนี้มารวมกันกับ
ทรงศักดิ์
ครับ
ออกก็ได้เป็นสิบดิ
เพื่อนเกลอเพื่อนเกลอ
ถ้ารวมรวมทรงศักดิ์เป็นสิบนะเป็นสิบนี่เป็นสิบก็มีโควต้าดิ
เพื่อนเกลอ คือสายนั้นเพื่อนเกลอเอางี้แล้วกัน
อ้าว มาฝั่งซุ้มใหญ่ทางปากใต้บ้างฮะซุ้มรัชกิจประการพิพัฒน์เนี่ยแม่ทัพภาคใต้เอามาได้สามสิบเอ็ดคนครับ
อืม
สามสิบเอ็ดคนนี้ ในสับเซตข้างในมีช่วยกันดูแลบ้างนะฮะ
ใช่
เช่นบางสุชาติก็ดูมาสองคน
เอา คุณสุชาติก็ดูนะคุณธนกรวังบุญคงชนะก็ดู
เอกเอกนัฏก็ดู
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ดูคุณสันติปิยทัศน์ก็ดู
สัน เออ
แต่ทั้งหมด ดูแลในภาพใหญ่
ครับ
โดย โกเกีย
ใช่ไหม
พิพัฒน์รัชกิจประการและ มาดามเปียะครับ
แต่ซุ้มที่แต่เรียกว่าซุ้มเป็นกลุ่มที่เข้ามาเยอะมากสุดนะส่วนหนึ่งแล้วที่มาจากรวมไทยสร้างชาติก็ซุ้มของสุชาติชมกลิ่น
อ่า
อยู่ในความดูแลประมาณสิบห้าสส
สิบห้า สิบหกคนครับ
สิบห้า สิบหกสสเนี่ย
อืม
โอ้นี่
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้หมุดหมายไว้ได้เลยสุชาติขวาเก้าอี้แน่
ก็ กระทรวงทรัพย์เต็งเต็งหนึ่งนะ
อ่าแต่กลุ่มเอกนัฏต้องไปบอกกันว่าตกลงใคร
ต่อไปซุ้มอะ
เพราะชุมพรก็เข้มแข็ง
ใช่ไหม ของของดรเด็กก็อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมเออ
ของธนากรก็เข้มแข็งธนากรเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยห้าหกคนอ่ะ
อ่าไม่รู้ว่าอยู่จะแย่งไงนะอ้าวสายตรงอุทัยล่ะ
อ่ะ นี่ไม่ต้องพูดถึงไทยเศรษฐ์ครับ
อืม
ตระกูลไทยเศรษฐ์นะชาดาไทยเศรษฐ์เจเศรษฐ์
เข้ามาสี่เข้ามาสี่เลยเหรอ
ชานนท์ไทยเศรษฐ์พงพันธ์เผ่าประธานนี่นี่ประจวบของเขาเขาเขามาดูเป็นกรณีพิเศษ
อันนี้ประจวบด้วยเหรอ ประจวบด้วย อ๋อเหรออ่า
ซาบิดาไทยเศรษฐ์ครับ
อืมจับตาเก้าอี้กระทรวงท่องเที่ยว หรือว่าเกรดเออ้าวมาตลาดสีเมืองนี่ครั้งนี้ครั้งที่แล้วนะพินทร์เนี่ย
นี่
นั่งเก้าอี้แค่อะไรประจำสำนักนายกเหรอ ครั้งนี้ผลงานดีขึ้นไหม
ช่วยพาณิชย์
อ๋อช่วยมันมีช่วยไปนิดแล้วสำนักนายก
ช่วยพาณิชย์และสำนักนายกนะครับณพินทรศรีสารพังเจ้าของตลาดศรีเมือง
อ่า <laughs> ได้มาจากไหนบ้าง
ทีมนี้คือทั้งในส่วนของกลุ่มคุณสรอัตกลิ่นประทุม
เออ
ทั้งในส่วนของนี่ราชบุรีรอบนี้เขาตีแตกนะเขาตีแตกนะ
นี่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 บุญลือบุญลือกลับมาชนะ
อ่าและพื้นที่ภาค กลาง ตอนล่างบางส่วนครับ
อ่ะ
นี่เขาดูแลกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ต้องมีหนึ่งเก้าอี้ครับ
<laughs> อ้าวมา
เอางี้แล้วกัน
มาทางนี้อ้าว อยุธยากรุงเก่า
นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย อยุธยารอบนี้ยังเหมือนเดิม
ครับ
บ้านใหญ่พันเจริญวรกุลครับ
เออ
ต้องขึงไว้หนึ่งเก้าอี้ครับลูกอสอสมพงษ์สมทรง
สุรศักดิ์เหรอ สุรศักดิ์
เนี่ยคุณสุรศักดิ์
ได้ลุ้นอีกนะ
พันเจริญวรกุลครับ
พรพิมลก็อดีตรัฐมนตรีป่ะ
นี่นี่ปทุม เขตปทุมธานีกับพิษณุพลพี
อ๋อเนี่ยอดีต อ๋อนี่เขตปทุม
อ่าอ่าพลทีนี่ที่เหลือ ทั้งหมดครับ
เออ
มายกชุดทั้งจังหวัดครับ
ยังไม่จบครับ
อืม
บ้านใหญ่ไซส์ S
บ้านใหญ่ไซส์
ไซส์
เอส
ไซส์ S
นี่เอ่อมัลลิกาจิรพันธ์วานิช
เออ
รอบที่แล้วคว้าเก้าอี้รัฐมนตรี
เออ
รอบนี้คงต้องพัก ส่วนซุ้มชาละวันครับมาสามครับ
โอ้นี่ครั้ง ครั้งนี้ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะสารวันนะคุณประดิษฐ์พัฒนประสิทธิ์นี่นะ
ใช่ นี่ซุ้มนี้เนี่ยบ้านใหญ่สีเขียวนะเขตพิจิตรอ่ะผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงวิจารณ์นะ
ถึงเวลาเพราะ เขาเกลอกันเขาพูดคุยกันรู้เรื่องว่า น้ำเงินไม่ต้อง ดูแลกันเองได้
ดูแลได้ซุ้มวิเศษชัยชาญ
อ่า กลุ่มนี้เป็นมือปฏิบัติการข้างกายครับ
พลดอนก็
ไม่ได้รัฐมนตรี
ก็
ไม่ได้เก้าอี้ฝ่ายบริหาร
ก็รัฐสภา
ไม่ได้ครับต้องได้ครับ
เออ ต้องมีนะ วิลาวันวิลาวันโกธรปลาจีนปลาจีนเข้ามายกยกยกนั้นเลย
ซุ้มวิลาวัน อันนี้ ยกชุดครับอันนี้ง่ายครับ
เออ ง่าย
ซุ้มปราจีนอาจจะไม่มีเก้าอี้รัฐมนตรีครับ แต่ทั้งหมด มีคนดูแลในกลุ่มนี้อยู่ครับ
โอ้โหนี่
และคนที่ดูแลกลุ่มนี้ไม่ใช่ใครครับ
ครับ
ชาดา กับมิสเตอร์กับซูเปอร์เอซี
เอ ซี เอ ซี เอ ซี คนนู้นป่ะ เอ ซี คนนั้นป่ะต้องบอกว่าถ้าดูจากรายชื่อนี่แค่แบบ
ใช่
แปดสิบหกตระกูลการเมืองฮะที่มีการอยู่ในสังกัดพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่เก้าอี้ในโควต้าของภูมิใจไทยมีจำกัดนะฮะสิบเก้าถึงยี่สิบตำแหน่งเท่านั้นนี่กรณีแบบยังไม่นับยังไม่รวมกล้าทำเข้ามานะเพราะนั้นจับตาหลังจากนี้ว่าบ้านใหญ่ต่างๆนั้น ใครจะเข้าวินบ้างแต่ก่อนจะถึงเข้าวินตอนนี้ต้องไปดูก่อนว่ากกกกตเนี่ย
อืม
จะวินยังไงนะถึงวันนี้ก็ อลหม่านอลวนเรื่องการฟ้องโมฆะไม่โมฆะเนี่ยกำลังจะถูกกดดันอย่างหนัก เบรกนะครับ
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีโปรไบโอติก จุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เก็บได้นาน แปด เดือนโดยไม่ต้องแช่เย็น
ตอนปีเลือกตั้งปีหกหกนะ
อ่า
เลือกตั้งสิบสี่พฤษภา
อ่า
หกสิบหกรับรอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ครับ
สสเขตสามร้อยยี่สิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
อืม
วันที่สิบเก้ามิถุนาพฤษภามิถุนาหนึ่งเดือนนะเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้
เดือน
คือยังปกติอยู่นะถ้าเทียบกับตอนปีหกหกนะก็คือหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนถึงกกตจะรับรอง
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรออีกนิดนึงและแต่ว่าครั้งนี้วุ่นวายมากกว่าครั้งก่อนนะ
วุ่นวายครับเพราะหนึ่งคือบัตรเขย่ง
ครับ อืม
นะครับวุ่นวายเพราะกาขีดบัตรเนี่ยเป็นโมฆะเป็นพูดง่ายคือบัตรเสียเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ
และวุ่นวายว่าด้วยเรื่องบัตรและ คิว อาร์ Code ครับ บรรดาหนุ่มๆนักศึกษาทั้งหลายแหล่ตอนนี้เรียกร้องกันทั้งหมดเนี่ยเก้ามหาวิทยาลัย
พี่โอเห็นปรากฏการณ์นี้อย่าเพิ่งประมาทนะ
เออ อย่าประมาทนะ
หลายๆครั้งหลายๆครั้งของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยมาจากการขับเคลื่อนจุดเล็กๆในมหาลัยนะ
ในขณะเดียวกันเชื่อหรือไม่มีคำร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งตอนนี้มีอยู่สอง
ครับ เออ
คน คนแรกคือคุณทรงศักดิ์สายเชื้อเป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดินคนที่สองพี่โอ๊ตพลตำรวจโทยุทธนาสงวนโพไค
อ่าฮะ ยุทธนา ครับ
ร้องไปเท่าไหร่คุณรู้ไหมสิบสองคดีครับ
โอ้เยอะมากนะสิบสองคำร้อง
สิบสองคำร้องครับ
ขอให้ศาลส่งศาลวินิจฉัย
ขอให้ศาล พิจารณาวินิจฉัย
เรื่องอะไร
เรื่องว่าด้วยเรื่องของการพิมพ์บาร์โค้ด คิว อาร์ Code เนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า หรือไม่
อ่า
นะครับทั้งหมดตรวจสอบข้อมูลถ้าเห็นว่ามีมูล ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ปลายทางของเรื่องคดีการเลือกตั้งไปอยู่ไหนครับ
ครับ
บทสรุปชัดเจนที่สุดจากปรมาจารย์ด้านกฎหมายมหาชน
อืม
บทสรุปว่าด้วยเรื่องของการเรียกร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยไปจบที่เดียว
ต้องศาลรัฐธรรมนูญหลายคนที่ที่พยายามบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สกปรก
อืม
แต่หลายคนก็บอกว่าไม่อยากให้มีการโมฆะเพราะการโมฆะครั้งก่อนเนี่ยแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยหันก้นหันก้นออก <laughs> อะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ
คือมัน มันแบบอย่าให้โมฆะมันง่ายไงถ้ามันง่ายเกินไปเดี๋ยวมันจะวุ่นเหมือนพี่โอพูดอะคือมันจะวุ่นหมด
อ่า อ่า หากปัญหาบานปลาย
อืม
ม็อบชุมนุมการประท้วงขยายวงไม่สามารถหาทางออกได้เปิดช่องให้มีการใช้อำนาจพิเศษครับ
ครับ
แอนแอน
แอนแอนนี่คืออะไร
เอาถ้าปัญหาไม่บานปลาย
เอาไม่บานปลายแล้วกัน
เกิดเจ็ดกกตไม่ไหวแล้วอยู่ไปก็เหนื่อย
มีมือที่มองไม่เห็นสั่งอะไรออกซึ่ง ตอนนี้เริ่ม
มือที่มองไม่เห็นนะบ้านเราเยอะนะ
ตอนนี้เฮ้ยตอนนี้ได้ยินเหมือนกันว่า
เอางี้เอางี้พี่วีง่ายๆมือที่มองไม่เห็นนะสั่งการเมื่อวานซืนนี่แหละ
อะ เอา
โหวตกกตได้มาหนึ่งคนแล้วครับ
<laughs> เออใช่
เพื่อนผมด้วย
คือคือถ้าให้ลาออกแล้วถ้าเกิดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้อะเห็นได้กล่าวว่ามือที่มองไม่เห็นไม่พอใจการทำงานกกตเลย
กกต
คือไม่พอใจที่จัดการไม่เรียบร้อย
เออกกตก็ทำงานไม่ได้แค่ลาออกสักสี่อ่ะจบเลย
เออ เออแล้วยังไงรักษาการไป
แค่ลาออกสักสามก็จบเลย
รักษาการไปก่อน
ใช่
โอ้โห
คนที่ได้ประโยชน์คือรัฐบาลรักษาการต่อไปยาว
โอ้โหนี่
นี่เห็นไหม ต่อไป ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยผลกระทบตามมาคือเรื่องอะไรพี่วี
หากเกิดเหตุการณ์ เออ ความเชื่อมั่นของประเทศโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังดีนะมาไม่กี่วันขึ้นเป็นร้อยจุดแล้วนะ
นี่
ระวังคือถ้าไม่มีเสถียรภาพเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะหายไปในพริบตา
เราบอกว่าการฟ้องเป็นโมฆะยากครับตอนนี้กกตรับเรื่อง ประชุมกันสองวันครับ
<laughs>
วันแรกหาข้อยุติบ่ได้
ครับ
วันที่สองก็ยังหาข้อยุติบ่ได้แต่ทำเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือดำเนินการว่าด้วยเรื่องของการ นับคะแนนใหม่
เออ
และดำเนินการว่าเลือกตั้งใหม่ครับ
เออนะประกาศออกมาแล้วเมื่อวาน
นี่ หาข้อยุติไม่ได้
<laughs>
นะแต่ปัญหาตอนนี้ยังคาราคาซังอยู่ก็คือว่าตกลงเนี่ยไอ้บัตรเลือกตั้งใหม่เนี่ย
นับคะแนน
ที่นับคะแนนเนี่ยออกเสียงใหม่เขตคันนายาว
ออกเสียง ไอ้คันนายะ สิบห้าจะไม่เขต
นับคะแนนเลือกตั้งใหม่เนี่ยมีแปดเขต
นับใหม่
มีเจ็ดเขตแล้วก็ออกคะแนนเสียงลงคะแนนใหม่เนี่ยที่พะเยา
อืม พะเยา
ทั้งหมดในลงคะแนนใหม่เนี่ย ตกลงจะมี คิว อาร์ Code ไหม
เนี่ยคนเกาะติดเรื่องนี้ว่าบัตรที่เลือกตั้งใหม่เนี่ยที่เลือกตั้งใหม่เนี่ยคันนายาวอะไรเนี่ย
จะเอายังไง
จะมีจะใช้บัตรยังไง
ถึงบอกว่าฟ้องกกตเป็นโมฆะยากครับเพราะอะไรตอนนี้ประธานกกตไม่ธรรมดาครับเขาคือตัวแทนของศาลยุติธรรมครับ
อืม ครับ
ณรงค์กลั่นวารินอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา นะครับตอนนี้ในศาลทั้งหมดมี
เจ็ด
อยู่สามท่านสิทธิโชติอินทรวิชัยนี่ก็อินทรวิเศษก็มาจากศาลครับ
อืม
ที่เหลือมาจากส่วนราชการอนันต์สุวรรณรัตน์พี่แดงณรงค์รักร้อยผู้ว่า
ครับ
ชายนครชัยนี่อดีตอธิบดีกรมวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ
จะ
นี่อดีตปลัดกระทรวงเกษตร
ครับ
และธิติเชษฐ์นุชนาถนี่หมดวาระไปตั้ง เจ็ดปีรอสวสรรหาใหม่นะ
เออ
คนเหล่านี้ ไม่ธรรมดาครับ
แล้วเขาบอกว่าเวลาในเจ็ดอรหันต์เนี่ยถ้าเรื่องซีเรียสเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยตัวเลขมักจะออกสูสีมากฮะ
สูสีสี่ต่อสามนี่แหละ
ก็คือสี่ต่อสาม สี่ต่อสาม
ตอนนี้การเลือกตั้งใหม่เป็นเงื่อนตายของกกตครับเป็นโจทย์ยากมาก
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เครียดกันมากว่าตกลงจะใช้บัตรอันไหน
ถ้าเปลี่ยนบัตรใหม่ไม่มี คิว อาร์ code ไม่มีบาร์โค้ดก็จะเกิดคำถามว่าทำไมไม่กล้าใช้บัตรเดิม
อ่า
และจะก่อปัญหาทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่เพราะใช้บัตรเลือกตั้งคนละแบบกับเขตอื่นหน่วยอื่นแต่ถ้าใช้บัตรเดิมมี
อ่า อ่า
คิว อาร์ code แล้วประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยนั้น บอยคอตไม่ออกไปลงคะแนน
ยุ่งละสิ
เอาเนี่ยก็ตาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้างว่ากลัวถูกล้วงข้อมูลจะทำให้ความน่าเชื่อถือของกกตหมดลงอย่างกว่าเดิมโอ้นี่เป็นประเด็นหมดเลยนะ
ถดถอยลงกว่าเดิม นี่ แต่การเดินหน้าฟ้องกกตไม่ง่ายผมมีเคสตัวอย่าง สองสาม เคสมาดูนี่
นะครับ
นี่สามสิบมกราคมหกแปด
อืม
นะ เพราะพันตำรวจเอกสมพลเรืองเกตพันธ์
ครับ
ฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลาง ยื่นฟ้องจำเลยที่หนึ่งคือกกตเจ็ดคนจำเลยที่สองคือเลขาธิการกกตตะแหวงผมนี่แหละ
ครับ
ยื่นฟ้องในประเด็นการเลือกสว
ประเด็นอะไรบ้าง
ผลคะแนนเป็นศูนย์และโพยรวมถึงการว่าจ้าง และคำสัมภาษณ์ของคุณแสวงบุญมีที่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการสืบสวนการกระทำของผู้มีอิทธิพล ปรากฏว่าศาลพิจารณาแล้ว มีคำสั่งยกฟ้องทุกประเด็นครับ
พูดถึงเรื่องโพยเนี่ยผมว่าตอนเลือกตั้งสวเนี่ยโพยชัดเจนกว่า
โพยชัดเจนครับ อ้าวสามกุมภาพันธ์หกเก้า นี่ด็อกเตอร์อุศนีจากมหาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์
อืมอืม
ฟ้องเหมือนกัน กกต กรณีเปิดลงทะเบียนประชามตินอกเขต
อืม
เพียงสามวันและเว็บล่ม ศาลพิจารณาวินิจฉัยทุกอย่าง และพิจารณาสั่งยกฟ้อง
อืมแต่เรื่องนี้อาจารย์มทจะยื่นยันว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองต่อไปนะ
มีเคสเดียวครับในคดีประวัติศาสตร์ที่ศาลพิจารณาจำคุกกกต
ครับ
นั่นคือคดีว่าด้วยเรื่องกรณีของคุณถาวรเสนเนียมเนี่ย
ครับ
ฟ้องกกตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หนึ่งห้าเจ็ด
นะ ศาลอาญายืนยันว่ากกตจัดการเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมครับ
ครับ
เหตุเพราะสั่งให้มีการเลือกตั้งสสใหม่
ครับ
สามสิบแปดเขตในสิบห้าจังหวัด
อืม
ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ให้อำนาจกกตย่นขยายระยะเวลาการเลือกตั้งได้
อืม
ข้อสองคือการกำหนดให้ผู้สมัครจากไทยรักไทยได้หมายเลขเดิมคือหมายเลขสอง แต่ผู้สมัครจากพรรคใหม่ได้เลขใหม่เป็นการเสียเปรียบอันนี้เอื้อชัดเจนครับ
ครับ ครับ
สามกกตทำหนังสือเวียนลงวันที่สิบไปกกตเขตให้ผู้สมัครในเขตเลือกตั้งหนึ่งเวียนไปสมัครในเขตเลือกตั้งอีกเขตหนึ่งได้
อืม
อันนี้มันแสดงถึงพฤติกรรมครับขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปด
อันที่สี่รับสมัครผู้สมัครพรรคเล็กใหม่ในจังหวัดสงขลาตอนเมษาสี่เก้าอ้างมีการขัดขวางการรับสมัครตอนนั้น
อืม ใช่
ข้อเท็จจริงเลี่ยงมิให้ผู้สมัครไทยรักไทยต้องแข่งขันคะแนนเสียงร้อยละยี่สิบตอนนั้นมัน
ผมอยากให้ดูคำวินิจฉัยของศาล
ต้องมีร้อยยี่สิบ ครับ
ในประเด็นที่ห้า
เออ
ถ้าเห็นข้อมูลทั้งหมดศาลวินิจฉัยเรื่องเดียวครับ
ครับ
การกระทำของกกตตั้งแต่ต้น
อืม
แสดงถึง เจตนากระทำผิดอย่างชัดแจ้งครับ
อ่าอย่างชัดแจ้งนะ
ศาลอาญาพิพากษาจำคุกพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ
อืม
ท่านปริญญานาคฉัตรี
ครับ
ท่านวีรชัยแนวบุญเนียนคนละสี่ปีไม่รอลงอาญา
ไอ้นี่เป็นประวัติศาสตร์ของกกตเลยนะ
แล้วการฟ้องกกตรอบนี้ ไม่มีเจตนาครับ แสดงถึงพฤติกรรมอันชัดเจนจากการกระทำโดยหวังเรื่องนี้
ต้องพิสูจน์ได้แบบนั้นใช่ไหม
มันต้องพิสูจน์ได้ได้ไม่เช่นนั้น ฟ้องกกตและให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะยากมากครับ
ครับ
Nation Insight ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ